วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบลคีบอ้อยสามล้อกัน เราก็จะอยู่กันที่ไร่ลมเหนือ นานๆเราก็จะได้เห็นเบลคีบอ้อยแบบนี้นะ เพราะว่าปกติแล้วไร่อ้อยเถ้าแก่ไร่อ้อยหลายๆแปลงเขาก็จะใช้เป็นรถไถฟอร์ดคีบคีบหน้าคีบหลังอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าถ้าเราใช้เบลคีบแบบนี้ก็คือเขาจะเร็วแล้วเขาก็จะไวช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะทุกคน แต่ว่าคนขับก็ต้องชำนาญอยู่เหมือนกัน เพราะว่าดูดูแล้วเขาก็น่าจะขับยากอยู่นะทุกคนเนี่ย เพราะว่ามีสามล้อเองแล้วก็ล้อหลังเขาก็จะเล็กนะทุกคน บังคับเลี้ยวล้อหลังแล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ แต่ว่าคันนี้ปกติก็จะเป็นปอธรรมดาปรับตามอากาศนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ร้านไร่ลมเหนือเขาไปทำเป็นตู้แอร์มานะทุกคน ก็เย็นแล้วก็สบายแล้วก็ไม่มีฝุ่นด้วยนะปกติงานคีบอ้อยในไร่อ้อยแบบนี้ก็จะฝุ่นเยอะเลยนะทุกคน
ปกติ
แต่ว่าคันนี้ปีที่แล้วก็ยังไม่มีนะ ปีนี้ก็ไปติดแอร์มาแล้วเป็นตู้กระจกเรียบร้อย เบลคีบอ้อยนี่ก็น่าจะประมาณ ห้าสิบห้า แรงม้านะทุกคน สามกระบอกสูบระบายความร้อนด้วยอากาศรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเราก็ไม่แน่ใจนะทุกคน
รุ่น
เพราะว่าเถ้าแก่น้อยน้องนนท์แห่งไร่ลมเหนือเราก็บอกว่าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วนะทุกคน อุปกรณ์หลายๆอย่างจะไม่ว่าจะเป็นรถสิบล้อรถไถรวมทั้งเบลคันนี้ด้วย
อุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างทุกวันนี้ก็ยังปรับปรุงดูแลบำรุงรักษาทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดีถือว่าสุดยอดไปเลยนะทุกคนของทีมงานไร่ลมเหนือของเรา
พี่คนขับก็ฝีมือไม่ธรรมดานะทุกคน คีบได้เร็วคีบได้ไวคีบได้เยอะแป๊บเดียวก็เต็มลำแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ก็น่าจะขึ้นประมาณสองพ่วงเลยนะทุกคน
วันนี้อ้อยก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยตรง
แต่ด้วยฝีมือคนคีบฝีมือคนเรียงก็โอ้โหเรียงออกมาได้สวยงามส่งเข้าประกวดได้เหมือนกันนี่ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนปกติแล้วงานคีบอ้อยนี่จะว่ายากก็ยากนะทุกคนนะเนี่ย
ปก
เพราะว่าเขาจะไม่ได้เรียบนะทุกคนพื้นเขาอ่ะก็จะเป็นไหนจะเป็นตออ้อยแล้วเขาก็จะมีเป็นคลื่นด้วยนะทุกคนเนี่ย เวลาเลี้ยวเวลาถอยหลังเวลาอะไรแบบเนี้ยก็ลำบากนิดนึง
แต่ยังไงก็ไม่เกินความสามารถของพี่
คนขับเขาไปได้นะทุกคนนี่ขี่แป๊บเดียวก็ได้เป็นร้อยๆไร่แล้วมั้งนะทุกคนนะเออเราก็ล้อเล่นแต่ว่าก็ไวจริงๆนะทุกคนนะเออนี่นานๆเขาก็จะออกงานทีนึงนะทุกคนไม่ได้จะออกบ่อยๆนะ ก็จะเป็นหน้าที่เขาตัดอ้อยนั่นแหละวันนี้ก็มาคีบอ้อยไฟนะทุกคนนะดูนี่อ้อยนี่ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่บานแฉ่งใช่นะทุกคนนะเออแต่พี่เขาก็คีบได้เยอะดูอาร์มเขาก็ใหญ่น่าดูเลยนะทุกคนเขาก็แบบหมุนซ้ายหมุนขวาไปนะทุกคนถ้าเป็นเราก็น่าจะเวียนหัวอยู่แต่พี่เขาก็คล่องแคล่วว่องไวดีเหลือเกินนะทุกคนนี่ดูแล้วไม่ธรรมดา
ทีมงานแผนกข้างบนก็ทำการ
ตัดเรียงอย่างสวยงามนะทุกคนนะโอเควันนี้ก็ยังไงเราพามาดูเบลคีบอ้อยสามล้อกันของไร่ลมเหนือนะทุกคนเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย